สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วง Yaya Brand Name นะคะ วันนี้เรามา รีวิวกระเป๋า Louis Vuitton รุ่น Louis Vuitton รุ่น Theda ค่ะ Theda รุ่นนี้นะคะจะมี2ไซส์ ตัวนี้จะเป็นไซส์ PM นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ PM นะคะ มีไซส์ PM GM มีลาย monogram แล้วก็ multicolor สีดำสีขาว multicolor สีดำเคยรีวิวไปทั้ง2ไซส์แล้วนะคะไซส์ PM แล้วก็ไซส์ GM ย้อนไปดูคลิปได้นะคะว่า เป็นยังไงเนาะ ใบนี้เป็นไซส์ PM น่ารักมากนะคะ เป็นใบที่ ค่อนข้างจะหายากเป็นวินเทจแล้วเนาะมันก็ไม่เกินวินเทจเนาะเพราะมันผลิตก็ประมาณปีศูนย์กว่าๆนี่แหละค่ะ แต่น่าจะไม่ผลิตแล้วนะคะเพราะว่า multicolor ก็ไม่ได้ผลิตแล้ว multicolor ทั้งขาวทั้งดำก็ไม่ผลิตแล้ว แล้วก็หายาก multicolor ก็หายากนะ multicolor สีขาวสีดำตอนนี้คือใครๆก็เก็บเพราะตอนนี้หลุยราคามันขึ้นมากขึ้นทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ คนก็เลยเก็บไม่เคยเลยไม่ค่อยปล่อยของก็ ด้วยสถานการณ์ช็อป ที่ขยันขึ้นราคาแต่ไม่มีของวางจำหน่าย คนก็เลยมาหันมาเล่นหลุยรุ่นเก่าๆมันก็เลยทำให้หลุยรุ่นเก่าๆก็คือราคาก็จะ up ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก่อนใบนี้นะหมื่นก็หมื่นต้นๆก็หาได้เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะคะสภาพนี้คือประมาณ 20,000 20,000 กว่า 30,000 อะไรอย่างเงี้ยบางใบอาจจะไปถึง 40,000 นะคะถ้าแบบสภาพสวยมากๆใบนี้ก็บอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่นะคะยังสวย cowhide ยังสวยนะคะแต่คือตำหนิเขาจริงๆก็คือ ตรงเนี้ยตรงติ้งเนี่ยมัน cowhide ตรงติ้งเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็มีแตกบ้างนะคะ มันจะแห้งและแตกทั้งสองฝั่งเลยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไอตัว cowhide ตัวเนี้ยมันชอบแตกนะใบนี้ body เขาก็อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ตรงนี้คือมันไม่ได้มีผลเลยนะคะมันเป็นแค่เหมือนดีไซน์เฉยเพราะตรงนี้ก็เย็บติดตัวนี้ก็ดึงขึ้น ก็ไม่ได้อะค่ะดึงขึ้นไม่ได้ คือมันเป็นดีไซน์ทำให้ดูยับยับย่นย่นสวยๆนะทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะตรงติ้งตรงนี้แล้วก็มาเย็บติดตรงติ้งตรงนี้ ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เย็บแต่ว่ามันอาจจะแน่นมันก็เลยขยับไม่ได้ตรงนี้มันก็เลยขยับไม่ได้ก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะรุ่นนี้ก็คือเป็นเข็มขัดเนาะเข็มขัดหน้ามี3รูนะคะไซส์ G อันนี้ไซส์ PM นะแต่ไซส์ GM ก็น่าจะมี3รูเหมือนกันแต่ว่าไซส์ก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึงอันนี้คือไซส์ PM เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหมุดนะคะ เป็นหูสายคือถอดได้ถอดออกได้เลยถอดออกได้เลยนะคะสายนี่คือถอดจะถือเป็นคลัตช์หรอบ้าหรอมันไม่ได้เก๋นะสื่ออย่างเงี้ยสวยกว่าแต่ใครจะถือคลัตช์อะไรก็แล้วแต่หรือจะไปใส่สายสะพายยาวอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนจะ adapt ไปนะแต่สำหรับนี้ก็คือว่าถืออย่างนี้ก็ได้แต่ว่าใครจะสายสะพายยาวก็ต้องเกาะตรงนี้เกาะตรงนี้มันก็ไม่สวยตรงนี้มันก็จะต้องอ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเนาะก็ลอง แล้วแต่คนชอบอะค่ะก็ไปดีไซน์เองหลุยดีไซน์ได้เยอะแยะรูปบังเกตยังใส่สายสะพายยาวสวยกว่าจะตาย ดีกว่าถือสั้นอีกด้านล่างก็เป็น canvas เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เข้าไฮเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีตุ้งติ้ง2 เมตรตุ้งติ้งนี่ก็จะมี VL นะถ้าจะไม่ผิดมันก็จะปั๊ม VL ลงไปที่ตุ้งติ้งนะ แต่มันทำให้กระเป๋าหนักไงตรงนี้มันเห็นมันขาดมันก็เลยทำให้แห้งแล้วก็ดึงมันถ่วงมันก็เลยหนักทำให้ขาดได้เนาะหมุดก็มีอย่างเงี้ยเหมือนกันด้านล่างหมุดใหญ่ด้านบนหมุดเล็กนะคะ หมุดเล็กอันนี้3หมุดตัวนี้ก็เป็นหมุดใหญ่นะคะที่สายหมุดใหญ่ก็เป็น หนังก็จะเป็นต่ออุ้ยดีไซน์เขาก็ค่อนข้างเก๋ใบนี้อ๋อน่าจะทำยากนะเพราะว่าต่อหนังเยอะมาก เห็นไหมต่อคาวไฮเยอะมากก็ต่อ ตรงนี้ก็ต่อตรงนี้ก็ต่อแล้วก็ตรงนี้ก็มาต่ออีกตรงนี้มาต่อนี้อีกต่อนี้อีกก็จะต่อ2 3ชิ้นน่ะสายฝั่งละ3ชิ้นใช่ไหม ค่อนข้างจะทำยากนะใบนี้คือแพงก็ต้องสู้นะคะ มาดูไซส์เขานะคะ เรามาดูไซส์เขานะคะ PM นะคะหลุย ธีดานะคะอ่านว่าธีดานะคะแต่ฝรั่งเศสเขาพูดยังไงก็ไม่รู้ว่านี่คือฉันคนไทยฉันก็พูดภาษาแบบนี้นะคะ ความสูงเขาก็คือความสูงเนี่ยคือนะคะ18เซนติเมตรประมาณ 18.5 เซนติเมตรนะคะความกว้าง28เซนติเมตรนะคะแล้วก็ ความลึกตรงนี้นะคะ10เซนติเมตรนะคะอันนี้คือความยาวโดยประมาณของเขานะคะ น่ารักมากเป็นใบที่ชื่นชอบนี่ใบที่ก็นี่ก็ชอบนะคะ ตัวนี้ห่วงเนี่ยเขาค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะก็ปั๊ม Louis Vuitton ตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านในก็เป็นซับในกำมะหยี่นะคะซับในกำมะหยี่นะคะซับในก็จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะแล้วก็ BS ก็จะปั๊มลงตรงนี้นะคะ BS ปั๊มลงตรงนี้แล้วก็ DC ก็อยู่ที่กระเป๋าเล็กนะคะ แต่พวกที่ปั๊ม DC ลงผ้าแบบนี้ค่ะ มันข้อเสียของมันก็คือ DC จะจางอะเวลา ซื้อขายมือสองก็จะมีปัญหาบางคนเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยจะเอา DC นู่นนี่นั่นบางทีเข้าใจของมือสองปะเขาก็ต้องเข้าใจของมือสองกันหน่อยนะเพราะว่า บางที DC ใช้ไปมามันก็จางเนาะคนซื้อบางคนก็ซื้อมาก็คือเขาใช้จริงๆเขาก็ไม่ได้อุบาทอุบังว่านั่งใส่ตู้ไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้พวกถามหาถุงกระดาษอุปกรณ์อะไรก็ไม่ต้องนะคะเลิกถ้าจะซื้อมือสองอย่าไปถามหาหรอกค่ะว่าไม่มีอุปกรณ์แท้แล้วคะกระเป๋าแท้กระเป๋าปลอมอุปกรณ์แท้เยอะแยะ บอกให้ค่ะ ฉะนั้น เวลาซื้อของซื้อกระเป๋ามือสองหรือใครจะซื้อนะคะให้ดูที่ตัวกระเป๋าว่าหมุดหมดอะไรเปลี่ยนมาไหมถ้าใครไม่มีชำนาญก็อย่าซื้อถ้าจะซื้อก็ซื้อร้านที่มั่นใจดีกว่านะคะ ซื้อร้านที่เขามั่นใจซื้อแบบหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปซื้อออนไลน์ถ้าเราเป็นคนที่ ละเมียดละไมต้องอย่างงู้นอย่างนี้ต้องเห็นของก็เดินไปซื้อหน้าร้านเอานะคะแต่ถ้าใครดูของเป็นอ่านของขาดซื้อออนไลน์ได้นะคะเพราะว่าออนไลน์กับหน้าร้านราคาก็จะต่างกันอยู่แล้วค่ะนะคะ ใส่อะไรได้บ้างนะคะใส่อะไรได้บ้างเนาะตั้ง28เซนนะกระเป๋ายาตังยาวก็ต้องได้อยู่แล้วนะคะได้อยู่แล้วชิงๆเหลือๆกระเป๋าตังยาวเหลือๆนะคะ iPhone Plus ก็ สบายมากนะคะใส่สิคะเหลืออีก iPad ก็ใส่ได้นะคะใส่ได้สบายเลยเหลือๆนะฮะ แต่นี่มันเกะกะตรงนี้จังเลยอะ <laughs> ไม่ชอบมีความรู้สึกว่าตัวเองว่าไม่ชอบแต่ถ้าใส่ iPad แล้วมันจะ ใส่ไม่ได้เดี๋ยวก่อน ใส่ได้ใส่ได้ใส่ iPad ก็ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยใส่ iPad ได้พอดีเป๊ะเลยนะฮะเห็นไหมคะแล้วก็ใส่ก็ ใส่ปุ๊บเลยนะคะเห็นไหม สายเขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เพราะว่า ตัวสายมันมีความหนาพอสมควรแต่ว่าคือเราก็คล้องแขนได้อย่างนี้นะคะเวลาถือเราก็คล้องแขนได้แล้วก็ถือแบบนี้ก็ได้ มันสะพายไหล่ไม่ได้นะ แต่คนตัวเล็กอาจจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้หรอกคิดว่าไม่ได้เพราะว่า ตรงนี้มันมีห่วงแค่หนึ่งห่วงเอง นะคะตัวที่สายหนึ่งห่วงเองแต่เข็มขัดมี3รูจะมีทำไมแล้วเข็มขัดเนาะ ก็ประการดีไซน์ของเขาเนาะอาจจะเป็นเก๋สำหรับเขาแต่อาจจะเวลามาใช้งานมันจะอาจยุ่งยากนิดนึงแต่ก็คืออาจจะ save ของตกหายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เข้าใจเข้าไปเราพยายามเข้าใจเข้าไป แต่ใบนี้น่ารักมาก น่ารักที่สุด ชอบมากแล้วก็ค่อนข้างหายากนะใบนี้ถ้าใครชอบก็เจอราคาดีก็คว้าไปเลยค่ะไม่ต้องไปรอหรอกค่ะเพราะว่าอย่างใบนี้ก็สภาพค่อนข้างดีอยู่นะก็มีรอยใช้งานบ้างข้างในนิดๆหน่อยๆไปละ มันก็ไม่น่าเกลียดอ่ะคือมันก็ยังเป็นของมือสองที่สภาพค่อนข้างโอเคตำหนิเขาก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นเกือบทุกใบนะที่เห็นนะใบ multicolor สีดำก็เป็นแต่ว่ามันไม่หนักขนาดนี้อ่ะแต่ใบนี้มันนี้แล้วก็แต่ตอนนี้ราคามันโหดร้ายมากนะคะใครจะเพราะว่าหลุยมือหนึ่งราคาขึ้นก็ใบหนึ่งก็ตกใบละเป็นหมื่นอ่ะพอตยาย่าก็10,000พอตก็10,000 Speedy Bandoulière ก็ขึ้นมาเกือบเป็นหมื่นเหมือนกันแล้วก็ ออเดอร์โกก็ขึ้นราคาโหดมากฉะนั้นถ้าใครอยาก save มือเงินหรือว่ากำลังไม่ถึงใช้ของมือสองดีกว่านะคะอย่างใบนี้อ่ะเต็มที่มือหนึ่งกับ30,000อ่ะเราก็ยังซื้อ เราก็ยังเหลือเงินเยอะว่าถ้าซื้อออเดอร์โกก็100,000ใช่ปะแสนกว่านิดอะไรอย่างเงี้ยซื้อพอตก็ รู้สึกจะ50,000มั้งพอตนะ40,000กว่าหรือ50,000นี่แหละ พอตยาย่าก็70,000มั้งถ้าจะไม่ผิดเนี่ยซื้อเนี้ยได้ตั้ง2ใบดีไม่ดีได้ไซส์เล็กได้ไซส์ใหญ่ด้วยเนาะแต่ก็แล้วแต่ชอบเนาะตอนนี้พอตราคาไม่น่าจับต้องเลยราคาแพงมาก แต่ก็ถ้าพอตยาย่าก็ยังคุ้มอยู่นะเพราะว่าเราได้3ใบแล้วก็ได้สายสะพายยาวเป็นสายผ้าอีกทีนึงก็คุ้มนะแต่ใบนี้ก็ ถ้าใครได้ไปก็คือเก็บก็คือเก็บไปเลยนะคะเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วจริงๆเพราะว่านี่อยู่วงการมือสองมาก็ใบนี้คือค่อนข้างหายากตั้งแต่ได้จับ multicolor สีดำมา2ใบแล้วก็ไม่เคยได้มาอีกเลยก็ไม่เคยเห็นอีกเลยเพิ่งเห็นใบนี้แหละค่ะ ที่เพิ่งได้มาแล้วก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะเห็นไหมหนังเหนือก็ยังดีไม่มีแตกนะตรงนี้คือมันแตกเฉพาะตรงนี้ตรงติ้งตรงติ้งอาจจะถือไปแล้วแกว่งแกว่งแกว่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือตรงนี้ก็ยังสวยมัน ยังสวยคาวไฮก็ยังสียังสวยอ่ะก็ยังไม่ได้ดำปียังไม่ได้ดำมากอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ถึงน้ำผึ้งก็ยังเป็นสีนวลๆอยู่นะ เนี่ย ก็ฝากไว้เนาะในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับใครที่อยากมีกระเป๋า Louis Vuitton รุ่น Theda ไซส์ PM นะคะ ไซส์หายาก ก็ลอง ไปหาดูเพราะว่าการใช้ประโยชน์ค่อนข้างดีจริง มันก็ของมันก็คงไม่หลุดหรอกเนาะตรงนี้มันคงไม่หลุดหรอกเราใส่โทรศัพท์เราไม่วิ่งอะไรคงจะไม่หลุดขนาดนั้นน่ะเพราะนิ้วฟูมันยิ่งกว่านี้อีก เราคงไม่วิ่งแบบสะพายแบบแกว่งอะไรขนาดนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้มันอันตรายเนาะ ก็ฝากไว้เนาะสำหรับใครที่อยากมีก็เอามารีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นตัวเลือกสำหรับเราควรใช้ดีไหมประโยชน์อะไรใช้ประโยชน์อะไรได้ เยอะอะไรขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับตัวเองคือว่าก็โอเคนะใส่ของได้เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็ ตัวนี้การดูแลก็โมโนแกรมมันดูแลมันไม่ค่อยยากอยู่แล้วนะคะปัญหาก็อยู่ที่คาวไฮแล้วก็ใส่หูถงหูถักอะไรนิดหน่อยใส่ ผูกผ้าอะไรเงี้ยก็โอเคละเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับใคร ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ มีนะกำลังใจทำคลิปอื่นๆมาเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ